สลักปีกนกบนนะคะ สลักปีกนกบนโตโยต้านะคะโตโยต้าตัวนี้เป็นตัว New Mighty นะคะ ตัวนี้เป็นตัวบน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นเกลียวในนะคะ เกลียวในทั้งสองด้าน รูใน 12 มิลนะคะ ทั้งสองด้านเลย 12 มิลทั้งสองด้าน 18 มิลนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลางระหว่างรูนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างรู 11.5 เซนนะคะ แล้วก็จากจุดนี้มาที่จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้ อยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 24 เซนติเมตรค่ะ